ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหวยนานาของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้มีสูตร สอง ตัวตรง สอง ตัวโต๊ดทั้งบนทั้งล่างมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นแนวทางได้ทุกเว็บเลยนะ ได้ทุกเว็บได้ทุกห้องนะคะ สิบ รอบคำนวณแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็แทง สิบ รอบที่เราคำนวณได้นะคะ ก็เราก็มาดูซิว่า สิบ รอบนี้มันจะเข้ากี่หางนะคะ อย่าลืมนะคะ ทั้งตรงทั้งโต๊ดนะคะ บนแล้วก็ล่างนะคะ วิธีการคิดคำนวณไม่ยากเลยนะคะ ก็จะใช้หลักร้อยบนนะคะ คูณกับสองตัวล่างนะคะ หลักร้อยบนของเราก็จะเป็นสี่นะคะ สี่คูณกับสิบ สองตัวล่างนะคะ ก็อันนี้นานาก็แยกวิธีการคำนวณให้แล้วนะคะ เสร็จปุ๊บได้เท่าไหร่บวกลบสิบ บวกลบห้าแต้มนะคะ ก็จะได้เป็น สี่สิบ ใช่ไหมคะ สี่คูณสิบ เท่ากับ สี่สิบ เนาะ ซ้ายมือจะเป็นลบนะคะ ขวามือจะเป็นบวก อ่า ลบห้าแต้มก็ลบทีละแต้มเหมือนเรานับนะคะ บวกห้าแต้มก็เหมือนบวกขึ้นมาทีละแต้มเหมือนเรานับเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะได้ สี่สิบ ลบห้าแต้มก็จะเป็น สามสิบห้า นะคะ บวกก็เป็นถึง สี่สิบห้า นะคะ จาก สามสิบห้า ถึง สี่สิบห้า นี่นานาก็คิดให้แล้วนะคะ ก็มีกี่หางคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหมดได้ เก้า หางนะคะ สิบ รอบ เก้า หาง ก็ค่าขนมหน่อๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจก็นำไปใช้ได้นะคะ เป็นแนวทางได้นะคะ แต่ขอเน้นย้ำนะคะว่าอย่าเยอะนะคะ ก็ได้แค่ค่าขนมขนมนมเนยพอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หวยนานานะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปนะ ต่อไปเรามาดูสูตรวิ่งบนกับวิ่งล่าง อยู่ในสูตรเดียวกันกับรูดสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสองตัวตรงโต๊ดบนล่างของเราวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอจบเพียงแค่แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ